พระวาจาประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง บทอ่านจากหนังสือวิวรณ์ ข้าพเจ้ายอห์นเห็นนิมิต มีเมฆขาวก้อนหนึ่ง บนเมฆนั้นมีผู้หนึ่งเหมือนบุตรแห่งมนุษย์นั่งอยู่ ศีรษะสวมมงกุฎทองคำ มือถือเคียวคม ทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งออกจากพระวิหาร ร้องเสียงดัง บอกผู้ที่นั่งอยู่บนก้อนเมฆว่า จงใช้เคียวของท่านเกี่ยวเถิด เพราะเวลาเก็บเกี่ยวมาถึงแล้ว และพืชผลของแผ่นดิน พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว ผู้ที่นั่งบนเมฆจึงใช้เคียวเกี่ยวลงไปบนแผ่นดิน และพืชผลของแผ่นดินก็ถูกเก็บเกี่ยว ทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งออกจากพระวิหารในสวรรค์ ถือเคียวคมมาด้วย ทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งมีอำนาจเหนือไฟออกมาทางพระแท่นบูชา ร้องเสียงดัง บอกทูตสวรรค์ผู้ถือเคียวคมว่า จงใช้เคียวคมของท่าน เก็บพวงองุ่นจากสวนองุ่นของแผ่นดิน เพราะผลองุ่นสุกแล้ว ทูตสวรรค์นั้นจึงใช้เคียวเกี่ยวลงไปบนแผ่นดิน เก็บเกี่ยวสวนองุ่นของแผ่นดิน แล้วโยนผลองุ่นลงไปในบ่อย่ำองุ่นบ่อใหญ่ ซึ่งหมายถึงการลงโทษจากพระเจ้า พระวรสารบุญลูกา ขณะนั้นบางคนให้ข้อสังเกตว่า พระวิหารมีหินและของถวายตกแต่งอย่างงดงาม พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่า สักวันหนึ่ง ทุกสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้ จะไม่มีก้อนหินเหลือซ้อนกันอยู่เลย เขาจึงทูลถามพระองค์ว่า พระอาจารย์ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อไร และมีเครื่องหมายใดบอกว่า เหตุการณ์นี้กำลังจะเกิดขึ้น พระองค์ตรัสตอบว่า จงระวัง อย่าให้ผู้ใดหลอกลวงท่านได้ หลายคนจะอ้างนามของเราพูดว่า ฉันเป็นพระคริสต์ และเวลากำหนดมาถึงแล้ว อย่าตามเขาไป เมื่อท่านทั้งหลายได้ยินข่าวลือ เรื่องสงครามและการปฏิวัติ จงอย่าตกใจ เหตุการณ์เหล่านี้จำเป็นต้องเกิดขึ้นก่อน แต่ยังไม่ถึงวาระสุดท้าย แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่า ชาติหนึ่งจะลุกขึ้นต่อสู้กับอีกชาติหนึ่ง อาณาจักรหนึ่งจะลุกขึ้นต่อสู้กับอีกอาณาจักรหนึ่ง แผ่นดินไหวใหญ่หลวง ความอดอยาก และโรคระบาดจะเกิดขึ้นหลายแห่ง จะมีเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัว และเครื่องหมายยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในท้องฟ้า ข้อคิด ความงดงามของพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม คือแรงบันดาลใจให้พระเยซูเจ้ากล่าวคำทำนายถึงความพินาศครั้งนี้ สำหรับชาวยิว แม้แต่จะคิดก็เป็นไปไม่ได้แล้ว ที่พระวิหารอันยิ่งใหญ่ตระการตาเช่นนี้ จะกลายเป็นกองเถ้าถ่าน แต่พระเยซูเจ้าไม่ทรงคิดเหมือนชาวยิว คนทั่วไปอาจมองเห็นเพียงความยิ่งใหญ่ตระการตาของพระวิหาร โดยไม่ตระหนักถึงความหายนะที่กำลังคืบคลานเข้ามา แต่พระองค์สามารถมองสิ่งต่างๆได้อย่างทะลุปรุโปร่ง เช่นเดียวกัน เราจะมองชีวิตได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ก็ต่อเมื่อเรามองด้วยความเชื่อ ผ่านสายพระเนตรของพระองค์เท่านั้น ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสอง